เอาครับพี่น้องครับ เอ่อมื้อนี้นะครับกินข้าวปลาต้มปลาด้วยกันครับพี่น้องครับ เอ่อตอนนี้กำลังเมียครัวเนาะเมียครัวประจำทีมงานเฮาครับพี่น้องครับ เอ้ยกำลังเวียปลานะพี่น้องโอ
อืม้
ย
บือเต้นแม่นขนาดเลยวะ
เต็มแม่น ปลากระไดย่างบักหลายเลยพี่น้องครับต้มปลากดปลาขาแยง
หุ่น
สู้พี่น้องกินครับกินข้าวปลาด้วยกันครับพี่น้องครับมื้อนี้ มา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 ครับพี่น้องครับ
กินข้าวนำกันเด้
เอ่อส่งทีมงานเมียครัวมาโดยตรงครับพี่น้องครับ
อ
มาจากละเอียด
มาจากร้อยเอ็ดนะครับร้อยเอ็ด เจ็ดญาติน้ำพี่น้องครับมา ครับ มาปรุงมาเฮ็ดครัวโดยตรงครับพี่น้องครับ อ่า สุดยอดสุดยอดมาตรฐานครับพี่น้องครับ ยังไงครับพอครัวครับนี่เนาะสัมผัสทักพอครัวทั้งพี่เนี่ย
อ่าตรงนี้กำลังปรุงอาหารอยู่ครับ
โอ้ยครบรสชาติเลย
กำลังหาแนวให้สู้ต้มสู้
เครื่องแกงก็อยู่ในหันละเท่า
เครื่องแกงเพียบพร้อมเนาะ
นั่นพริกอยู่ในนั่นกระปุกนั่นเออนั่นื
อ ม
ชูรสเออนั่นพริกแกงอยู่น้ำมือเจ้านั่นละ
นี่ครับพี่ครับ มาเบิ่งเตาพี่น้องเตา
เต่าปลาครับเต่าปลา
อืมเตาเบาโคเวียดเนาะ ปีไหนเบาโคเวียดครับ
อันละเต้าบ้าวผู้เวท
เออพี่น้องทางฝั่งเราเพิ่นช่วยพี่เบาโคเวียดที่จะไหนเนี่ยมื้อนี้
กำลังใส่เครื่องปรุงเยอะพี่น้อง
โอ
แซ่บ้ กินน้ำกันเด้อมานี่
ครับ
เอ้ยกินกับปลา
ปลาต้ม
ฮะ กินแล้วก็ไทยไทยหวยมาเอาเออมันเป็นแบบไหน
มาเปิดผามึงเป็นยังไงเนี่ยมีเครื่องปรุงยังไงใส่ยังไงเนี่ย
ไปก็มีปลาแดกมีปลา ปลาแดกครับไอ้ นี่อะไรครับปลาพริก
สุดยอดเลยไหมเนาะ
พริกแกงครับพริกแกง
สุดยอดเลยไหมเนาะ
ใส่พริกแกงใส่ปลาแดกตัวตัวจักหน่อยจักหน่อยก่อนใส่ปลา
เปิดเปิดฝาหมอมึงเป็นยังไง เปิดฝาหมอให้บ้างนะ
กำลังเดือดกันนะนะพี่น้องครับ
โอ้ย
ต้มปลากำลังเดือดต้นไป
อ้ายอย่า
อ่า อ่าต้มปลากำลังเดือด
พี่น้องกินข้าวปลาในกันนะพี่น้องครับ
พอบ่ซ้ำนี่พอ้บ่
โอ
ป้าป้าป้า
บอกเอาอีกเอาอีกเอาอีกครับ
ต้นน้ำ
เอาตัวนี้เนาะ เอาตัวใหญ่บ่
แมน ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
อันนี้บ่
โอ้ย อาจจะพ่อเหรอครับพ่อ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 
ตัวใหญ่ป้าต้องรักป้าต้องรักแม่มันกลางมาไหล
ตัวใหญ่มันครบองค์ประชุมพอดี
เอาไว้ให้เขาเออเออแปลง
พอพ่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 อเหรอ
เออว่ามันเศษอยู่ตัวหนึ่ง
ปันพูดกัน
เอาตัวหน่อยตัวหน่อยหน่อยชุดอ่ะ
นี่บ่
เออตั้งแต่พ่อเลยจบเลย อืมต้มปลาเก่ง ปลาเก่งหวยปลาเก่งน้อง อ่าโดยเมียครัวเขามาสั่งตรงมาจากเรียด นะครับพี่โดยพิเศษงานนี้โดยตรงครับพี่น้องครับ
อุตส่าห์มาติดแล้วเว้ยบัตรนี้ทาติดเลยบัตรอยู่นี่ทาติดเลยบัตรนี้ เอ้ยคนกลุ่มๆเลยบัตรนี้ทาน เอาเตาอบความ แล้วทานเอาติดแล้ว
แถวนี้ฝนมีดว่าใครเขาเว้ย
ป่ามันนี่เนาะ โอ
โอ้ปลา
เออปลามั้นมันตัวนี้
ปลาอยู่นี่ไม่ต้องห่วงครับมันเทแน่นอน
อุ้ย
มันเทแน่นอนครับพี่น้อง
ให้เขาน้ำมันหมูครับ เอ้ยบาทที่ขั้นกำลังคนไปเบิ่งบาทที่ขั้นกำลังเอาปลาขึ้นมาให้ตู้พี่น้องต้ม
โอ้ยน้ำมันมันอย่า เอาพอเอาไปล้างก่อน พอพอเอาอีกบ่
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเริ่มยัง
เริ่มเอาปลาลง
เออปลาลงเนาะ
อ่าครับพี่น้องครับสู้เข้าสู่ขั้นตอนวิธีการเอาปลาลงเนาะโอ้ยบอกกูเบียด
เอ้ย ปลาลงครับ
อ่า
มื้อนี้ต้ม สองกิโลครับสองกิโล
ต้มสองกิโล
สองกิโลเลยปลา
เนาะ
ต้มให้พี่ให้น้อง ต้มแล้วก็อย่าไปคนเด้อ
อย่าไปคนเนาะ
อย่าห้ามคนเด็ดขาด
อ่
อย่าไปคน
มีแต่
า
มัน
ปลากดปลาคอปลาดุกปลากระ
อย่าว่าคนที่ละคน
แต่คนเนาะคนเนาะ
เออ
อืม
โอ้คนคนตายมันเหลวไม่จุ
เออ ร่อยไหมนี่ร่อยไหม
ร้อยครับร้อยร้อยอย่างรู้
ร่อยเนาะ ผงนัวคือจังได
เออดีเด็ดจะปล่อยปล่อยมาแป๊บเดียวเดี๋ยวมากระทุก
อืม โอ้
เดี๋ยวก็หาหมดเองหาหมดเองมาคุเลย
ปิดฝาหน่อยก่อนเถอะ
อืมต้มปลาห่วยต้มปลาน้อง
จบป้าหวยครับสุดยอดเลยปลากดมีแต่แม่ใหญ่ๆ
ใส่หมูแดงเนาะ
นี่ริมห่วยชายริมห่วย
อืม
เออตาย
น้ำ
โอ
ริมหวยเลยริมหวยเลยเฮา
้บรรยากาศครับพี่น้องครับของอีสานเขียวบ้านเฮานะครับยังอุดมสมบูรณ์นะพี่น้องเนาะ เอ้ยนี่ครับกุกเข้ากับปี
สุดยอดครับสุดยอด
หัวโควิดสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
ปลาเลี้ยง อันใดปลาเลี้ยง
ไหน พูดอยู่ในภูพุ่น
โอ้ปลาตองปลาอันบู
ปลาบูเออปลาบูหันไปกินน้ำลงน้ำยุ่งไร
อ่าพี่น้องครับ
มีคนอยากได้อยู่ได้ปลาบู
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
อย่าไปคนได้อย่าไปคนเดี๋ยวหาหมดแดงมาคูใส่
โอ้ย
บ่ อุ้ยกำลังใหม่แล้วเทถิ่มแล้วล่ะ
ท่านท่านท่าน
เอาใจไหมนะเอาไว้ไหม
ท่านพะลง ท่านบอกโควิดครับ
ครับ
ไม่มันสิไม่เบิดบ่น่ะสิบ่สิบ่ปกความทิมบ่
อ๋อ ไม่ไม่ปื้อไม่ปื้อครับไม่ปื้อ
มันสิบ่ควรบ่ถ้าเอาไม้ห้องอีก
บ่บ่บ่ไม่
เออ
แน่
เอามาสำรองไว้นะครับเจ้านาย
เดี๋ยวเดี๋ยวหาจำลองมา
สิสิสิสีได้เด้
เจ๊อุ่มเลย ไม่ได้ก็ได้นะให้แต่มันใหญ่ๆน่ะนะ
นี่นี่เท้าปลาคอเท้า
อุ้ยเดือดแห้งเป็นว่าเถาเอ้ย
เอาครับพี่น้องครับ โอ้ย
พอละละพอละละเอาปลาใส่เลย
หา จูกินกับบรรยากาศ
โอ้เอาอัน
เบิ่ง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 ไข่
สุดยอดครับใครครับพี่น้อง
มีแต่ไข่เต็มท้อง
เออเออ
โอ
เลยไข่เต็มเลย้
เอาหมดแดงใส่เลย
ไข่เต็มตองครับมดแดงครับพี่น้องครับ
ข้างบนแดง
โอ้ยต้มปลาใส่ไข่มดแดงครับพี่น้องกินข้าวปลาด้วยกันครับพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อแซ่บๆเนาะ
โอ้ไข่สุดยอดเลย
อุ้ยอย่า
อ่า
เต็มเลย
บัดผู้เจ้าไปหาจังไดคือบ่ได้
ก็ได้น้อยครับได้หลาย
<laughs>
ใส่ใส่อีกใส่อีกครับ
อู้มีแต่ไข่เลย
อืมพี่น้องมึงบรรยากาศ
นี่อีกห้างหนึ่ง ห้างนี้เต็มโปรูเลย
กลางทงกลางป่า
เดี๋ยวเบิ่งเด้อแง่ไข่มันออกก่อน
ปลาสิเปื่อยได้นี่
เอ
อุ้ยไข่มด้
โอ
ยไข่
แดง
้ย
พวกน้องไข่
ไข่ไงเป็นไข่ตะของแล้วเนาะ
<laughs> ตกไข่มาเด็กครับพี่น้องสุดยอดเลย
อื ม
ของแท้เลย
ต้มปลาห่วย
บ่แม่นของปลอม
ใส่ไข่มดแดงได้สดมาจากร้อยเอ็ดเนาะ อืมแม่ก็สั่งตรงมาจากร้อยเอ็ดทีมงานบอกคุยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ
สุดยอดบ่ได้ไม่ได้กินเสียใจ โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ ขาดยัง
บ่ทันได้ใส่เกลือแม่นบ่
อ่ายังยังยัง ใส่แต่ปลาเดียก
แต่ก็ตำพริกแกงก็ใส่อยู่ดอก
ปาดไข่มดแดงคือคัก นี่ยังอีกหนึ่ง
บรรยากาศสุดยอดครับพี่น้องครับ
มันต้องเอาจะสีไม่ใส่
โอ้ย
เอ้ยตาพานเขาติดแล้วบัดนี้ ตาพานติดแล้วครับ
อืมใส่หมดแดงงามจังไร
บรรยากาศกลางป่ากลางดงพี่น้องกินข้าวป่าด้วยกัน มื้อนี้นะครับพี่น้องครับได้เลิกงามยามดี
ครับติดแล้วนะ กดปุ่มแล้วไปน้อง
บ่ได้เอาน้ำปลามาเด้อหลง
ข้าวสายหมอก
ใส่เกลือนี่ล่ะ
โอ้พูดอะติด ติดปลาขาวตัวบุกไง ติดแล้วตาทานติดแล้วบัด
เออพี่น้องบรรยากาศเหมือนการแสดงหนังเลยครับพี่น้องครับ <laughs> เบากุเบศครับผม
ได้มาขึ้นมาก่อนมาก่อน
พันเบากุเบศครับ บรรยากาศเหมือนการแสดงหนังในป่าในดงเลยเลยนี่โอ
มามามาขึ้นมาก่อน บรรยากาศไม่แต่สีหมอก
้ มีแต่สีหมอกๆครับพี่น้องครับบรรยากาศสุดยอดพี่น้องเลย
เอ้ยเผาถ่านไปน้ำครับเผาถ่านไปน้ำต้มปลาพอใหญ่ไปน้ำ
โอ้
เอ้ยปลาเดือดปุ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 ดเลยมัน
พอแล้วสุกแล้ว
อืม
ลุกแล้วแม่อย่าให้เปื่อยแห้งเด้อ
อืม
พอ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 ปรุงเลยครับปรุงเลย
กระดูกติดตา
ตามด้วยน้ำปลาร้าน้ำปลาแดกพี่น้องเอ้ย
ว้ายสุดยอด
หาใหม่มาส่วนที่ละเขา
เอาเอามาส่วนลงก่อนเลย
นี่น้ำไอ้แม่ส่วน น้ำไอ้กระดำส่วนออก
นั่นนั่นไม่ขี้เล็กคุณไม่ขี้เล็กไปตัดมานั่น
เครื่องปรุงคือยังเก็บพร้อมพี่น้อง
เอาตัวหนึ่งนั่น มันสิบ่หักบ่
ต่อไป
บ่ฮักครับบ่ฮัก
พอละแม่ก็ละ
เฮ้ยไปพอบ่เดินเอาดิ
เอาแม่เอา
ครับโจมสองคนครับพี่น้องครับต้องโจมสองคนครับคนเดียวพอได้ครับ อืมเดี๋ยวสิเสียใจ อืม
เอาหอมมาใส่แบบนี้
โอ
ไป
เอาหอม้ห้อยเลย
อ
เอาหอมห้อยเลยืจ้า
ม
เปิดอยู่ยังไม่ทันได้เปิดอยู่
บ่ทันได้เปิดจะเทืออยู่
เอาไม่ทันได้เปิดอยู่
รสชาติบรรยากาศ
เออหอมห้วยได้แม่ ซิมแล้วยัง
กินแล้ว
ซิมแล้วก็โอเค
อืมตามด้วยหอม
ไม่ได้ไข่มดแดงใส่ ไข่มดแดงหลายปวด
สมผักติ๋วบ่มีเนาะอาจจะมีสมผักติ๋ว
บ่มีสมบักติว เดี๋ยวสมมดแดงก็
ว้าสมบัติ
อื
เอาเถอะ
ว่าแสบว่าถือกัน
มสมมดแดงนี่ก็สุดยอดแล้วครับผม
สมบัติว่าถือกันมดแดงนี่ถือกัน
มีใหม่เง่าเลยเขาบ้างกว้างหมด ธรรมชาติ
โอ้ยบดหาให้ข่อยกินบ่ได้นะมดแดงตัวอันไข่มดแดงนี่
ไปพี่น้องกิน กินข้าว กินข้าวในในสายหมอกเด้อ
เบิ่งแหน่
อืม
แค่เลยสูงไป
มาทานเลย
จังหวะควรทานเนี่ยเขาเต้า
กินก่อน
ติดแล้วบัดนี้ติดอดตอดได้บัดนี้
เฮ้ยอย่าฝึกฟีดนะเครื่อง
ทานไปติดแล้วบัดนี้ไปทุ่มใจ
ปลาต้มปลา
ไปเดี๋ยว
ห่วยตำปลาน้องนะครับพี่น้อง
บาจีทานไปติดแล้ว
ใส่ไข่มดแดงพี่น้องเออ
โอ้ยเสียดายว่าบ่ได้เอาอันน้ำปลามา
ว่าเอาเกลือแม่ น้ำปลาไม่ต้องใส่เกลือ สุดยอด
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
เอาไปยี่ทาน
กินกับปลาเทแน่นอนพี่น้องครับ เอ
แท้อีหลีเลยปลาแท้
อเบาเสียค่านะครับพี่น้อง เอ
ปลาแล้วปู
ว่ามันความปลอม
อ
ไว้ใบอยู่แล้วนี่
เลยเนี่ยเออตัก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 
อยู่ตรงนี้ปุ้ยนี่
ตักเก่าตักน้ำเออ ล้างเขากินแล้วล้างล้างเขาไม่ยัง
ขยับไปอีกเบาเสียค่ายับไปทางปุ่นอีกมันแดด
ติดแล้วเว้ย ทานห้าติดแล้ว
ได้ป่ะ
แดด
เงี้ยครับ
คอยหนาวไหม
ว่างมองหัน
ยับไปปุ่นอีกเออปุ่นอีก
เจ้าก็นั่งอยู่ทางแดดให้ข้าเจ้านั่ง
โอ้ครับ
ตักเลยอ่ะ อืมน้ำแข็ง
เอ้ ยทีมงานครับ บรรยากาศดีรอด้วย
ปลากดปลากดปลากระ
ไป
มื้อนี้
แยง
หาหางมดแดงก็ได้ไข่มัน
ได้ใครโอ้คนหมาเนาะไปใส่กับหมาเนี่ยคนหมานี่
คนหมานเนาะ คนหมานบ่คือคนหมาเนี่ย
คนหมันไปยังไง
ตัก
เอามานั่งมานั่ง
กับมัน
สองถ้วยสามถ้วยไปโลดนั่นไทยละถ้วยเลิกมีอยู่นั่น
อื ม
เอาน้ำสีลายๆเนี่ยเออเทน้ำใส่เราจะเทน้ำใส่
หัวทั้งบ้านมักน้ำเลย
มักน้ำตี
น้ำคือกัน
ไม่
เอาหุ่นเอาน้ำมาดิเรา
ไม่น้ำตั้งจะใส่กินอยู่หันใด
เอาน้ำมาให้ป่าดิเราหุ่นเด้ปะโลง
มักน้ำนะคนมักน้ำเนาะ
หัวทั้งบ้านมักน้ำเลย
ครับกินข้าวปลาในกันครับพี่น้องครับ
ไป
พอ
มื่อนี้
เอาเจ้าบ่มองมาสิตักเขา
บ้าบ้าเจ็ด บ้าเจ็ดสีดำครับมาถ่าย
เออนะครับ
เจ้าจะกินข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
ทำเต็มที่
อ๋อ
บ่ผิดหวังเนาะ
โอ้
อ๋อ
บ่ผิดครับบ่ผิดหวังบ่ผิดหวังบ่ผิดหวังเลยครับบ่ผิดหวังครับมื้อนี้ครับ
บ่ผิดหวังบ่ บ่ผิดหวังบ่
เล็กหน่อยมันเห็นอืออือห้อง
โอ
ปราก
้
มาหา
ฏปรากฏ
ย
ปลาถกคนว่า
ปรากฏ นั่นปรากฏนั่นเออไทยนี่ปรากฏ
บาดพี่น้องแต่ข้าวเหนียวเอาไว้ให้จับปั่นในเด้อที่ไปเฮ็ดกับขัว